ตม.กาญจนบุรีบุกจับเครือข่ายลอบขนแรงงานเถื่อนรวบต่างด้าว 29 ราย ซุกซ่อนในห้องเช่า คนขับรับจ้างค่าหัว 1,200 บาท ภายใต้นโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่สั่งเข้มงวดปราบปรามเครือข่ายลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย โดยมีพลตำรวจเอกกิติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกธัชชัย ปิตะนีละบุตร จเรตำรวจแห่งชาติ และพลตำรวจเอกสำราญ นวลมา รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กำกับการปฏิบัติทั่วประเทศพร้อมผู้ช่วยผบ.ตร.พลตำรวจโทอิทธิพล อิทธิสารณชัย สนับสนุนมาตรการตรวจเข้ม การปฏิบัติครั้งนี้อยู่ภายใต้อำนาจของพลตำรวจโทภาณุมาศ บุญญลักษม์ ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง พลตำรวจตรีพันธนะ นุชนาถ รองผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง และพลตำรวจตรีทรงโปรด สิริสุขะ ผู้บังคับการตม.3 โดยมอบหมายให้พันตำรวจเอกกร สมคะเณย์ ผู้กำกับตม.จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามรถต้องสงสัยจากระบบตรวจป้ายทะเบียนอัตโนมัติ กระทั่งเวลา 11:30 น.วันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 เจ้าหน้าที่พบรถกระบะนิสสัน ทะเบียน 2 ทพงงู 8505 กรุงเทพมหานคร จอดอยู่หน้าห้องเช่าในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองกาญจนบุรี คนขับคือนายวรพันธ์ ตาโท จึงเข้าตรวจสอบและขออนุญาตตรวจค้นภายในห้องเช่า เมื่อเปิดห้องเช่าตรวจสอบพบแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา 29 คน แบ่งเป็นชาย 16 คน หญิง 11 คน และเด็กหญิงติดตาม 2 คน พร้อมสัมภาระจำนวนมากทุกคนไม่มีหนังสือเดินทาง หรือเอกสารใดๆแสดงตน นายวรพันธ์ให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้เช่าห้องจำนวน 2 ห้อง โดยใช้ 1 ห้องเป็นที่พักของแรงงานต่างด้าวก่อนเดินทางต่อไปยังสมุทรสาคร และรับจ้างขนแรงงานผิดกฎหมายคนละ 1,200 บาท โดยเพิ่งเดินทางไปรับจากป่าบริเวณวัดลิเจียเมื่อช่วงตี 4ของวันเดียวกัน ด้านแรงงานต่างด้าวระบุว่าเดินทางลักลอบเข้าประเทศจากอำเภอสังขละบุรี เพื่อจะเดินทางไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย โดยต้องจ่ายเงินให้นายหน้าเมียนมา 55,000 บาท ถึง 65,000 บาท และจะชำระเมื่อถึงจุดหมายปลายทาง เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวทั้งหมดโดยรับแจ้ง ข้อหานายวรพันธ์ 543 เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวทั้งหมดโดยแจ้งข้อหานายวรพันธ์ ช่วยเหลือหรือซ่อนเร้นคนต่างด้าวที่เข้าเมืองผิดกฎหมายเพื่อให้พ้นการจับกุม แจ้งข้อกล่าวหาต่างด้าว 27 ราย เข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต เด็กหญิง 2 รายอยู่ในความดูแลขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ ผู้ต้องหาทั้งหมดให้การรับสารภาพในชั้นจับกุม ก่อนนำตัวส่งตม.จังหวัดกาญจนบุรี และพนักงานสอบสวนสภ.เมืองกาญจนบุรี เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป กีรติก้อนทองคำข่าวภาพจังหวัดกาญจนบุรี ภูวนัทแสงงาม PP News Thailand รายงาน